สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าจิ Channel นะคะช่องที่มาแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ เคล็ดลับการป้องกันโรคที่สามารถป้องกันได้ รู้ไว้ห่างไกลโรคนะคะซึ่งจะพบกับป้าจิได้สัปดาห์ละ2ครั้ง คือวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ วันนี้ป้าจิจะมาแบ่งปันเรื่อง ดื่มกาแฟอย่างไรให้สุขภาพดีนะคะค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกแล้วใช่ไหมคะมาฟังกันเลยนะคะ ว่าเราจะดื่มกาแฟอย่างไงถึงจะไม่เป็นโทษต่อร่างกายของเราค่ะ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมสำหรับคนไทยนะคะป้าจิเองก็ดื่มกาแฟเหมือนกันนะคะ บางคนติดกาแฟถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟก็จะทำงานไม่ได้ ไม่สดชื่น ง่วงเหงาหาวนอนนะคะ แต่ว่ากาแฟเราก็กินยังไงให้เป็นผลดีกับสุขภาพ หรือกินยังไงทำให้เกิดโทษกับสุขภาพ พอดีมีคลิปที่แล้วป้าจิพูดถึงเรื่องอาหารอะไรที่รับประทานแล้วทำให้นอนหลับนะคะ ก็มี FC ขอมานะคะ ว่าอยากให้ป้าจิมาแบ่งปันเรื่องกาแฟบ้างนะคะ วันนี้ป้าจิก็เลยจัดให้เลยนะคะว่าดื่มกาแฟอย่างไรให้มีผลดีกับสุขภาพนะคะ สำหรับกาแฟคนไทยนี่ดื่มเป็นอาหารยอดฮิตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชง กาแฟสด หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตจากกาแฟนะคะ บางคนดื่ม วันละ 1-2 แก้วถึงจะอยู่ได้นะคะ บางคนดื่มแล้วมีอาการข้างเคียงของกาแฟก็มีใจสั่นได้นะคะ ปัสสาวะบ่อยได้ นอนไม่หลับได้นะคะ วันนี้ป้าจิก็เลยจะมาพูดนะคะว่า ดื่มกาแฟอย่างไรถึงจะไม่เป็นโทษต่อร่างกาย ดื่มกาแฟอย่างไรทำให้สุขภาพดี มาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ เติมน้ำตาลให้น้อยลงนะคะ บางคนนะคะชอบกาแฟหวานมันนะคะถ้าจะดื่มกาแฟให้สุขภาพดีก็ 1 แก้วไม่ควรจะเติมน้ำตาลเกิน 2 ช้อนนะคะ หรือจะดีก็คือเป็นกาแฟดำ ถ้าอยากได้รสหวานก็ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ หรือถ้าอยากได้ความมันก็สามารถที่จะเติมนมพร่องมันเนยเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้รสชาติกลมกล่อมได้เหมือนกันนะคะ แนะนำนะคะตอนเช้าๆถ้าจะดื่มกาแฟให้ มีผลดีต่อสุขภาพเราก็ กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ก็จะทำให้ได้ มะนาวก็จะได้วิตามินซีบำรุงผิวนะคะ น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งจากธรรมชาติก็จะเป็นยาอายุวัฒนะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครติดกาแฟแนะนำเป็นกาแฟดำจะดีที่สุดนะคะ ข้อ 2 ค่ะ หลีกเลี่ยงการเติมครีมเทียมนะคะครีมเทียมนี่จะมีไขมันตัวหนึ่งชื่อไขมันทรานนะคะ ไขมันทรานนี่ก็มีผลเสียต่อร่างกายนะคะ คือถ้าเราดื่มกาแฟที่ผสมครีมเทียมที่มีส่วนผสมของไขมันทราน ไขมันทรานจะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลเลวนะคะ คือทำให้มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เสี่ยงต่อการที่จะเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟที่ผสมครีมเทียมก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะคะ เพราะฉะนั้นควรจะงดการครีมเทียมนะคะ ถ้าต้องการความมัน ก็เติม นมสดพร่องมันเนยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันที่ 3 ค่ะ ดื่มให้ไปในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ใน 1 วันไม่ควรจะเกิน 300 มิลลิกรัมนะคะ 300 มิลลิกรัมคิดง่ายๆก็คือ 2 แก้วนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟ 1 แก้วนี่ก็พอเหมาะพอควรแล้วนะคะ ควรจะเป็นกาแฟดำ 1 แก้ว ถ้าใครรับประทานเกิน 2 แก้วก็จะมีโอกาสทำให้มีผลข้างเคียงจากการดื่มกาแฟได้นะคะการดื่มมากไปก็จะทำให้มีการใจสั่นได้นะคะ ปัสสาวะบ่อยได้ทำให้มีปัญหาในเรื่องการนอนตอนกลางคืนนะคะ บางคนก็กระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อนได้เหมือนกัน เมื่อมีอาการกรดไหลย้อนกำเริบก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องการนอนไม่หลับได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่กินกับขนมหรือเบเกอรี่ต่างๆนะคะ เพราะว่า พวกขนมโดนัทบราวนี่พวกนี้จะ มีพลังงานสูงมากๆนะคะ มีส่วนประกอบที่ทำจากไขมันทรานนะคะ ก็จะทำให้เราได้ความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะคะ ดังนั้นใครที่ดื่มกาแฟควรจะดื่มกาแฟอย่างเดียว ไม่ควรจะรับประทานขนมด้วยนะคะ เพราะจะได้ โรคตามมาอีกคือโรคอ้วนนะคะข้อที่5นะคะ คนที่มีโรคประจำตัวต้องระมัดระวังในการดื่มกาแฟนะคะ เช่นโรคหัวใจ โรคไตยิ่งคนที่เป็นโรคไตในระยะท้ายๆ ถ้าดื่มกาแฟก็จะได้สารฟอสฟอรัสเพิ่ม สารฟอสฟอรัสในกาแฟในสารคาเฟอีนนี่ก็จะทำให้มีผลทำให้กระดูกผุได้ง่ายนะคะ โดยความเสื่อมจากโรคไตนี่ก็จะทำให้กระดูกผุอยู่แล้ว เมื่อคนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆมาดื่มกาแฟด้วยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคแทรกซ้อนกระดูกผุง่ายขึ้น เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตามมานะคะ เป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ควรจะ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ถ้าอยากดื่มกาแฟก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะ อยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ 5 เคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ดื่มแล้วทำให้สุขภาพดี ที่ป้าจิพูดไปแล้วนะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ ป้าจิจะสรุปไปท้ายคลิปอีกนะคะว่า 5 เคล็ดลับในการดื่มกาแฟให้สุขภาพดีมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 เติมน้ำตาลให้น้อยนะคะ 1 แก้วไม่ควรจะเกิน 2 ช้อนชา ถ้าเป็นกาแฟดำได้ยิ่งดีนะคะ หรือใช้น้ำผึ้งแทน น้ำตาลก็จะดีนะคะ ข้อ 2 ค่ะ หลีกเลี่ยงการเติมครีมเทียมนะคะ เพราะว่ามีไขมันทรานส์นะคะ ข้อ 3 ค่ะ ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ 1 วันไม่ควรจะเกิน 2 แก้วนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ไม่ควรจะกินคู่กับขนมหรือเบเกอรี่ต่างๆ เพราะจะทำให้เกิดโรคอ้วนตามมาได้นะคะ ข้อ 5 ค่ะ คนที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคไต โรคหัวใจ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ว่าดื่มกาแฟได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องป้าจิ Channel ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ